แบบถ้าออกซ้ำทำไงวะทุกคนถ้าออก91เหมือนเดิมอ่ะ19เงี้ย แต่ไม่รู้ว่าฉันไม่ให้อ่ะ นะคะ โอเคนะคะแม่ๆทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ๋อดาวโจรเหรอ ดาวโจรเจนุกแถมดาวโจรให้ ดาวโจร อุ้ยคนเอาดาวโจรเยอะ87หนอไม่ได้87ไม่มาแล้ว ถ้าออก91คือมีเฮเลยนะ แต่ไม่รู้ว่า อะไรก็ได้นะคะ โอเคนะคะแม่ๆทุกคนจ๋า ถ้าใครไม่ทันก็ เดี๋ยว ย้อนแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวไม่ใช่ย้อนแชท เดี๋ยวเจ๊จบไลฟ์ ก็ค่อยไปดูย้อนเอา82เนี่ยก็คือแบบ คงเป็นร้อยห่างแล้วแหละ อันนี้เจนุกก็คิดว่าตัวเองให้เลขเยอะแล้วนะ แต่ว่า19อย่ามาอีกเลยจริงๆมา29เหอะ เดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่ง อย่ามาเอ้ยถ้ามันมาเบิ้ลทำไงอ่ะ00 99 66เนี่ยหรอ ทุกคนเบิ้ลนะ ถ้าใครชอบเบิ้ลนะ66 66 99 00ถ้า00ออกคือมาแบบโอ้โห6699ละกัน แต่เชื่อไหม ดูจากสถิติแล้วว่ามันจะออกเลขเดิมที่เคยออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่างวดไหน <coughs> นึกออกปะ มันจะต้องออกแบบ ที่เคยออกมาแล้วอะ แต่ว่าเลข พี่น้องก็ออกบ่อยอยู่นะนี่อย่างเช่นแบบเริ่มเรียงแล้ว มี453มี67แล้วก็มี478เริ่มแบบออกแนวเรียงละ หรือว่าพรุ่งนี้จะมาแบบเลขพี่น้อง1201อ๋อ มาอะไรก็มาเหอะขอให้มาตรงกับที่ฉันให้พอ อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะโชคดีนะคะนอนหลับฝันดีนะสวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ตูนนะคะก็คือว่า สวดมนต์ก่อนนอนนะคะนั่งสมาธิแผ่เมตตานู่นนี่นั่นทุกคน ตั้งจิตตั้งใจเลยพรุ่งนี้ฉันจะถูกหวย แต่เจ๊ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วเจเนี่ย ก็จะแบบ เพิ่งสร้างพระแม่กาลีมาแต่เจยังไม่อยากโพสต์ ถวายให้กับวัดที่เจไปบวชมา โอเคทุกคน ไปนอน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 ได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันสายด่วนตอน 10:30 นนะคะ 10:30 นเหมือนเดิมเวลาเดิมค่ะใครอยากตามสายด่วนเจนุกก็ตามใครไม่อยากตามใครเริ่มแบบรู้เจนุกไม่แม่นแล้วหรือสายด่วนมันคงไม่มาแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร แต่เจ๊ขอเตือนไว้ว่าอย่าหยุดตามสายด่วน โอเคนะคะแม่ๆทุกคน หลับฝันดีขอให้ตื่นมานะคะ ตื่น มารับทรัพย์กันทุกคนนะคะ พรุ่งนี้นะคะขอให้เป็นวันของทุกๆคน นะคะขอให้ดวงเราหนุนนำกันเด้อแม่ สวัสดีค่ะ